โอ้ย มีไซส์ครับ มีไซส์ มีไซส์ครับผมอุ้ย ซานเร็วๆโดนใหญ่
นี่ไงเนาะนี่จะได้เปี้ยหนองเปี้ยอยู่นี่เนาะ
อู้อู้
สวิงก็อยู่ห้ามเนาะ
โดนของใหญ่ครับผมท่านผู้ชม กินเบาอ่ะ
มันใกล้ก่อนเดี๋ยวเย็นมันอ่อนก่อน โอ้ฟูด
เมื่อกี้พลาดครับผมคันนี้ ตัวนี้จะไม่ให้พลาดนะครับผม น่าจะมีไซส์อยู่
สวิงหลังเด้อสวิงหลังกันเด้อ
โอ้
ปล่อยมันอ่อนก่อนเด้อ ของไปวัดเพีย เพ่กะยางมาเพ่กะ เดี๋ยวไปเพ่อันนั้นนะมั้ง มันนี่นี่กะคือมันอ่อนนี่กะ ไปปุ่นกะ
มามันไม่มาไง โอ้โอ้โอ้ โดเปล่าวะ
น้องจัดกะ เหี้ย
อุ้ย